ผู้หญิงที่ มีเรื่องราวให้เธอ ความเปลี่ยนแปลงที่มีทุกวัน ทำให้เราต้องก้าวให้ทันข่าวคราวบันเทิงและแฟชั่นใส่ใจดูแลเพื่อให้เธอ กันตอนเช้าที่นี่เจอผู้หญิงที่ มีเรื่องราวให้เธอติดตามทุกวัน
สนับสนุนโดย ยาเกร็กคูสำหรับบำรุงร่างกาย พฤกษาคลินิก
มีเรื่องราวให้เธอ
สวัสดีค่ะพบกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันพุธ 9:35 น.วันนี้เริ่มต้นข่าวแรกค่ะ
ค่ะ
ไปที่มณฑลหูเป่ยประเทศจีนนะคะเขามีร้านทองแห่งหนึ่ง
อืม อืม
ทำชุดชั้นในออกมา
โอ้
ทองคำแท้ ที่ตายกว่านั้นคือไปอยู่ในสรีระที่สวยมาก
เนอะ
แล้วทองคำนี้นะคะ น้ำหนักถึง 9 กิโลกรัมมูลค่า 5 ล้านหยวน หรือว่าตีเป็นเงินไทยคือ 25 ล้านบาท
ค่ะ
หนักไหมนั่นน่ะอยากถาม
ก็อยากลองใส่เหมือนกันนี่
โดยแต่ไม่ได้
ดูมีน้ำหนักนะ
คุณไก่คะคุณต้องทำทอง50
ฮะ คะ
กิโลค่ะถึงจะพอครับคุณนะตอนนี้อะค่ะคุณ
โอ้ยสาธุสาธุนะชุดชั้นในนี้นะไม่ใช่แค่แบบน้ำหนัก 9 กิโลกรัมนะคะใช้ฝีมือช่างชื่อดัง 5 คน
โอ้โห
ออกแบบแล้วก็ประดิษฐ์ออกมา เพราะว่าเขาจะประดิษฐ์ออกมาให้เข้ากับชุดสร้อยคอนกไฟ
นี
และ
่
สร้อยดอกไม้ทองคำโอ้โหเขาก็มีเซ็ตของเขาว่างั้นเถอะ
ค่ะ
คือเป็นทองคำทั้งตัวเลยนะ
นะคะ ใช่แต่ว่าเจ้าของที่ทำร้านทองบอกว่าใครอยากได้มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่ขายนะ
น่ะ
แค่นั้นเอง
นี่เขาใส่เซฟ3ชั้นเลยนะ
เนอะ
เซฟเลย
ค่ะ
ค่ะ
ยังอยู่กันที่เรื่องของแฟชั่นอย่างที่เราทราบกันดีนะคะตอนนี้รวมทั้งบ้านเราด้วยเนี่ยเสื้อเอวลอยกำลังมาแรงแต่เวลาใส่เสื้อเอวลอยจะใส่ยังไงให้ดูดีให้ดูสวยแล้วก็ดูไม่โป๊ด้วยวันนี้เรามีวิธีดีๆมาฝากไปชมเลยค่ะ
ฮะ
เทคนิคการใส่เสื้อเอวลอยให้ไม่โป๊หน้าท้องไม่ปลิ้น คือเลือกใส่เสื้อเอวลอยคู่กับกระโปรงเอวสูง หรือกางเกงเอวสูงที่ปิดช่วงสะดือพอดี และต้องไม่รัดติ้วแนบเนื้อด้วยนะคะ เน้นเลยค่ะว่าต้องปิดช่วงสะดือพอดี หรือสูงกว่าสะดือไปเลย เพราะช่วงท้องที่อยู่เหนือสะดือนั้นเป็นช่วงซี่โครงพอดี ไม่ค่อยมีเนื้อส่วนเกินสักเท่าไหร่ แต่ว่าใครที่มั่นใจน้อยลงมาหน่อย แต่ก็ยังอยากใส่เสื้อเอวลอยกับเขาบ้าง ให้หาเสื้อแจ็คเก็ตที่มีความยาวของชายเสื้อนั้นเลยช่วงขอบเอวของกระโปรงหรือกางเกงมาใส่ดูค่ะ ช่วงที่เปิดผิวโชว์ก็จะน้อยลง เอาเป็นว่าลอยแบบนิดๆหน่อยๆพองาม และอีกเทคนิคหนึ่งสำหรับคนที่มั่นใจน้อยเหมือนกัน คือการใส่เสื้อซีทรูที่มีความยาวของชายเสื้อเลยขอบกระโปรงหรือกางเกงลงมาทับเสื้อเอวลอยกันไปเลย วิธีนี้ก็จะช่วยให้เห็นเอวลอยแบบลางๆเซ็กซี่นิดๆปกปิดหน่อยๆ ก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้กันดูนะคะ จะตัวใหญ่ร่างอวบหน้าท้องป่อง ก็ใส่เสื้อเอวลอยได้เหมือนกัน
เออแต่ว่ายังไงเนี่ยถ้าใส่ให้สวยก็ช่วยกรุณาซิทอัพด้วยอะไรด้วย
อ่า
ไม่ใช่ใส่แล้วเบิร์ดคนทักอ้าวท้องเหรอโอ้โหอยากจะข่วนหน้ามันอัน
เออ
นั่นแหละค่ะมันก็เลยมาถึงเรื่องของสุขภาพไง
นี้ก็ต้องไม่ได้
ค่ะ
เออ
เพราะว่านอกจากจะต้องออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องดูเรื่องของการกินด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า
โดยเฉพาะเด็กๆเราในตอนนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าอ้วนมาก
อืม
นะคะเป็นสถิติเลยว่าเด็กไทยเราอ้วนเยอะที่สุดเลยนะคะตอนนี้
อืม
ทางอย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็เลยทำฉลากโภชนาการเพิ่มขึ้นในถุงขนม
อื
ถ้าเกิดว่าได้
อ๋อ
ม
เห็นกันนะคะมันจะอยู่บนหน้าซองเป็นตารางเล็กๆ4ช่องมีตามมุมซองแล้วก็มีตัวเลขและตัวหนังสือมันน้อยลง
อืม
ทั้งนี้และทั้งนั้นจะเห็นคำนวณปริมาณสารอาหารและพลังงานจากอาหารสำเร็จรูปต่อ1ซองต่อ1วันให้เลยนะคะ
อืม
ฉลากแบบเดิมด้านหลังอันนี้ที่เห็นนี่เป็นแบบเดิมมันจะเป็นการคำนวณการกินต่อ1ครั้งไม่ใช่1ซองซึ่งมันจะซับซ้อน
อืม
อ่า
ไปฉลากใหม่นี้นะคะมีผลบังคับใช้ทางกฎหมายในอาหารสำเร็จรูป5ชนิดแล้ว
อืมใช่ใช่
ค่ะ
นะอย่างเช่นมันฝรั่งทอดอบกรอบขนมปังกรอบแครกเกอร์บิสกิตข้าวโพดคั่วทอด
อืม
หรือว่าอบกรอบนะคะหรือว่าข้าวเกรียบหรืออาหารขบเคี้ยวอันนี้ค่ะคือฉลากใหม่
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ตัวเลขบนฉลากใหม่มันจะอิงตามร้อยละของปริมาณสูงสุดที่ควรบริโภคต่อวัน
อืม
ใน4กลุ่มโภชนาการได้แก่พลังงานอย่างเช่นกิโลแคลอรี่หรือว่าพลังงานเป็นน้ำตาลเป็นกรัมไขมันเป็นกรัมโซเดียมก็คือพวกของเค็มนะคะเป็นมิลลิกรัมเสร็จแล้วก็จะคำนวณปริมาณทั้ง4กลุ่มโภชนาการต่อซองออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เลยเอาง่ายขึ้นคือขนมหรืออาหารสำเร็จรูปต่อซองนั้นมีค่าโภชนาการทั้ง4กลุ่มร้อยละเท่าไหร่เอาอย่างนี้เลยนะ
อืม อ่า อ่า อ่า
อืม
แล้วทำให้เราทราบคร่าวๆว่าวันนั้นเราทานสารอาหารแต่ละกลุ่มไปเท่าไหร่แล้ว
อ่า
และสามารถลดหรือเพิ่มหรืออะไรได้อีกในวันนั้นๆและยังระบุว่า1ซองนั้นควรแบ่งทานกี่ครั้งเช่นเขาจะระบุเลยว่า2ครั้ง
อืม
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 หมายความว่าเราอาจจะทานคนเดียวเลยก็ได้ทั้ง2ครั้งคือเช้าครั้งหนึ่งเที่ยงครั้งหนึ่งหรือทานครั้งเดียวเลยแต่แบ่งทาน2คนเข้าใจไหม
ค่ะ อื ม
อืม
ที่มันจะมี5ครั้งด้วยนะ
อ๋อชัดเจน
อืม
ในฉลากโภชนาการนั่นก็คือว่าอ่ะจะกินกัน5คนหรือ
ดิ ค่ะ อ่
อ่า
ว่าแบ่งทาน5ครั้ง
า ค่ะ
อืม
เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่กินครั้งเดียวนะ
แล้วให้แล้วหมด
อืม
อ๋อ
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นมันจะเห็นทันทีแล้วก็รู้ทันทีแล้วก็ระวังมากขึ้นในสำหรับคุณแม่ที่จะซื้อให้เนี่ยอย่างนี้ชัด
ค่ะ
ใช่ใช่
กว่าถ้าอย่างนั้นมันจะยาก
เออ
เนาะ
อันนั้นมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับไอ้พวกแบบว่าปริมาณที่คนผลิตเขาดูกัน
อืม ค่ะ
อืม
แต่อย่างที่เห็นอันใหม่เนี่ยเป็นแค่4ช่องเท่านั้นเองก็คือ
คือคนบริโภค
อืม
คนบริโภคใช่
คนกิน
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้ SMS ถามเลยนะคะของบางอย่าง คุณแม่เนี่ย รู้ว่าไม่มีประโยชน์ แต่ทำไมให้ลูกกิน
ก็ลูกร้องอ่ะจะกินจะกิน
งอแง นะเด็กชอบ
แล้วพอเห็นลูกกินได้อุ้ยดีใจ
ใช่
เอากินเข้าไปลูกกินเข้าไปอีก
นะคะ นะก็ลองตอบมาแล้วกัน รู้ว่ามีประโยชน์ทำไมให้ลูกกินค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมานะ ใครที่มีสาวๆ หลายๆ คนบอกว่าแหมการแต่งตาเนี่ยพี่มันทำให้แบบจิกได้สุดๆ เลย
ใช
เดี๋ยวช่วงห่น้าจะพาไปรู้จักบล็อกเกอร์สาวชื่อดังคนหนึ่งเขาพาไปแต่งตาแบบมีมิติด้วย
ค่ะ โอ้
ค่ะ สามมิติไหม
<laughs>
19.9% ของผู้หญิงไทยโสดซิลแชมป์อันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย
มีเรื่องราวให้เธอติดตามทุกวัน
ใหม่โนเกียอาชา503 สมาร์ทโฟน